อยู่ที่ห้องพักครับที่กรุงเทพมหานครนะครับกแบบแบบ็เป็นโรงแรมแบบโรงแรมแบบติดรถไฟฟ้าแต่ก็ห้องพักแบบเป็นเตียงเตียงเตียงอะไรบบนี้เพ,บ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 พบ่าที่กำลังแบบเป็นที่นิมย,ย,ยมของหนุ่มรุ่นแล็ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยมันถูกครับแต่มันก็อยู่พบพบใ,ใ,ใจกลา,างเมืองนะครับก็เดี๋ยวพางชมนะครับ ก็จะเป็นเตียงเตียงซ้อนกันแบบนี้ครับนอนรวมกันแต่ก็เป็นเตียงของใครของมันก็ก็โอเคนะผมว่ามันก็นอนพอดีนี่ครับก็มีล็อกเกอร์ให้ใส่เสื้อของเก็บของครับนี้ครับก็นอนอย่างเดียวก็โอเคนะผมว่าบางที เรามาแล้วก็นอนเข้านอนเดี๋ยวปิดม่านก็เป็นส่วนตัวตอนนี้มีนอนอยู่สองห้องครับอของผมห้องหนงึ่งอ่ะชชิมผมก็โอเคละก็มีแอร์พร้อมช่วงนี้คนพักน้อยมาครับอาจจะเป็นช่วง ในก็มีทีวีให้ด้วยโอเคมี wifi ครับห้องน้ำก็โอเคก็มีห้องน้ำห้องน้ำก็เข้ารวมกันสวยงามครับท่านใดสนใจ มาพักกันได้ครับที่นี่ครับ Sleep lap ครับ s lap Hotel ครับอยู่ติดรถไฟฟ้าเลยครับรถไฟฟ้าสถานีพญาไทครับนีบ่ลงรถไฟฟ้ามาก็อยู่ซ้ายมือครับถ้ามาสถานีรถไฟฟ้าก็ลงที่ประตู เดินลงประตู2ลงบันไดสองลงมาก็เจอครับช่วงนี้โปรโมชั่นครับราคาคืนละ320บาทปกติก็คืนละ6 0 0กว่าบาทเพราะถ้าเป็นโซนนี้ถ้าเโรงแรมโซนนี้ก็ไม่ต่ากว่าหลักพันครับแถวพยาไทยก็ใกล้สยามสแควร์ไปนั่งรถไฟฟ้าไป2สถานีก็เจอ นี่แหละครับข้อเหมาะสำหรับนักเดินทางพวกแอดเวนเจอร์อะไรเงี้ยครับชอบความประหยัดก็เหมาะจริงๆครับ,รบยังไงก็มาลองมาพักดูครับถ้าใครสนใจได้เข้ามากรุงเทพแล้วก็ อยากประหยัดหน่อย,อยนะครับก็ที่นี่ก็โอเคทอบโจทย์เดินทางสะดวกมากครับโอเคครับาราคาฝากติดตามกดไ like, ลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดสับส r ค b ้อะไรด้วยนะครับครับสวัสดีครับ น,นี่ก็คือที่พักของเราครับลงสถานีรถไปพิรยไทยมาก็เดินมาหน่อยหนึ่งครับดเดินนะครับนี่เลยครับแรบบ รีบแหลบโมเทลข้างหน้าเป็นร้านขายชาครับชาไข่มุกน,นี่ครับดูใต้รถสิทธานีเรื่องฟ้าเลยครับ